สาธุเด้อ มื้อนี้ยายจุ๋มกะ ได้ส่งเสียง ถึงหมู่คณะถึงพี่ถึงน้องเนาะ ตราบใดที่ยังบ่ตาย พอส่งเสียงได้อันใดที่เป็นประโยชน์ต่อจิตต่อใจเฮาก็ เว้าสู่กันฟังปรึกษาหารือกัน ระยะนี้ยายจุ๋ม เกิดความสลดสังเวชในจิตในใจหลายหลาย มันมี หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น มันกระทบกระเทือนถึงจิตถึงใจ แต่กระทบแบบสลดสังเวชนั่นล่ะ สลดสังเวชเรื่องของ ของจิตจิตคน ทางที่ ทางที่ถูกต้องก็มีพระ พระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็วางทางไว้ ให้เห็นมันเป็นทางโล่งทางสว่าง ทุกคนก็มีหัวจิตหัวใจมีความรู้สึกรู้จักอยู่ว่า อิหยังดีอิหยังบ่ดีอิหยังเฮ็ดหยังสิเป็นเป็นบุญกับเจ้าของอิหยังสิเฮ็ดอิหยังเจ้าของสิได้รับผลที่ประเสริฐเลิศเลอ ก็รู้อยู่ทุกคนรู้ จิตนี่รู้ จิตนี่คือผู้รู้รู้เบิด รู้ดีรู้ชั่ว รู้ผิดรู้ถูกรู้เบิด แต่เป็นหยัง จิตแต่ละดวงเป็นหยังจึงเลือกเดินทางที่สิพาเจ้าของตกต่ำ พาเจ้าของไปสู่ที่มืด พาเจ้าของลงไปสู่ที่ต่ำ โดยเฉพาะหลุมนรกหรือมหาอเวจีนรก มันบ่แม่นนรกหลุมธรรมดา หลุมธรรมดานี่มันก็ยังน้อยไปสำหรับกิเลสอยู่ในใจสิลากคอไปนั่นน่ะ มันอยากลากลงไปสู่มหาอเวจีพุ่นน่ะ มหาอเวจีนั่นเป็นจุดสุดท้ายที่ เป็นที่หมายปองของ ของจิตของใจของเจ้ามหาอำนาจในใจแต่ละคนล่ะ นั่นล่ะ แม่น แม่นส่วนลึกเฮาบ่อยากไป แต่มันก็ลากให้เฮาเฮ็ดเพื่อให้เฮาไปถึงจุดนั่นล่ะ จุดที่ต่ำที่สุด ดำมืดที่สุด มืดบอดที่สุดนั่นล่ะจุดสุดท้าย คันมีอีหยังที่ลึกกว่ามหาอเวจีมันก็สิอยากลากไปจุดนั่นล่ะ แต่อันนี้มันสิ้นสุดอยู่ตรงมหาอเวจี มันก็เลย สิ้นสุดหนทางแห่งความ ชั่วร้าย มันสิ้นสุดอยู่หั่นมันก็เลยลากไปได้ซ้ำนั่น แต่จริงๆกำลังของมันมันอยากลากเกินนั่นพุ่นล่ะ สัตว์นี่เขา เขาหิวเขาโหยเนาะจังเสือจังราชสีห์นี่เขาเห็นสัตว์อื่นที่อ่อนแอกว่าเขา เขาก็นำตะครุบนำขย้ำเพื่อเอาเป็นอาหารเขา สัตว์ทุกชนิดก็ต้องเป็นเหยื่อเขา เพราะเขาเป็น เป็นเจ้าป่าเป็นเสือเป็นราชสีห์เนาะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ที่บ่มีกำลังบ่มีอาวุธที่ต่อสู้ก็แล่นหลบกัน เอาชีวิตรอดไปแต่ละมื้อไป วิถีก็เทิงหาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของ เมื่อเจอเจ้าป่าเจอผู้มีอำนาจก็แล่นหัวซุกหัวซุน โตใดที่แล่นช้าที่สุดกำลังอ่อนที่สุดก็ตกเป็นเหยื่อของ ของนักล่า ของนักล่าที่เอิ้นว่าเจ้าป่า เอิ้นว่าสัตว์ผู้มีกำลัง โลกมนุษย์ก็บ่ต่างกันดอก ผู้มีอำนาจก็เป็นนักล่า ไผสิตกเป็นเหยื่อเท่านั้นล่ะ มนุษย์ถึงได้พยายามตะเกียกตะกายสร้างให้ตัวเองมีอำนาจ แต่ละคนนี่ อยากได้อำนาจอยากได้อำนาจมากก็เพื่อนี่ล่ะ เพื่อเหนือคนอื่น มีอิทธิพลเหนือคนอื่นมีอำนาจเหนือคนอื่นเราสิได้รังแกคนอื่นได้ สิได้รังแกคนอื่นได้ ให้มันถูกใจกิเลสเจ้าของ ถูกใจปีศาจใหญ่ในใจเจ้าของ เฮ็ดตามเขาบ่รู้เด้นั่นว่าปีศาจเขากำลังลากเจ้าของลงสู่ที่ต่ำ เกิดมาเป็นมนุษย์เออถ้าเป็นสัตว์ก็อีกอย่างหนึ่ง สัตว์เขาบ่ได้อยู่ในภพที่สิ ที่สิรับธรรมฟังธรรมรู้เรื่อง แต่เขาก็สิรู้อยู่นั่นล่ะในส่วนของเขาก็เคยได้ยินครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์อยู่ว่าคือจั่งค้างคาวเนี่ย เขาเกาะอยู่ผนังเวลาพระเพิ่นสวดมนต์เพิ่น เทศน์อิหยังกันเขาก็เพลิดเพลินในธรรม เขาเพลิดเพลินในธรรมเขาก็ปล่อยอัน เท้าเขาที่เขาห้อยเขาตกลงมาเขาก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาเทวหยังอันนั้นก็แปลว่า ผู้รู้เขาจิตเขาเพลิดเพลินในธรรมล่ะ นี่ อันนี้มนุษย์นี่ติมันน่าสลดสังเวช เกิดมาเป็นคนเหมาะสมก็สิ มารู้เรื่องของธรรมฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมได้เสียในตัวเองสูงส่งก็ได้แต่ยินยอมที่สิเป็น เป็นมนุษย์แต่ร่างแต่จิตเป็นผีจิตเป็นเปรต จิตเป็นสัตว์นรก นรกหลุมต่างๆก็ยังบ่พอใจ หมายเอามหาเวจีเป็นที่อยู่ นี่ล่ะด้วยความบ่รู้ ด้วยความบ่รู้ เชื่อตั้งแต่ความต้องการของกิเลสในใจเจ้าของความต้องการของใจเจ้าของนะ มันเป็นความต้องการของปีศาจร้ายมันเป็นความต้องการของ กิเลส อันยายจุ๋มบ่อยากเอิ้นกิเลสดอกฟังมันก็เป็นธรรมดาเนาะ อยากเอิ้นว่ายักษ์ใหญ่ปีศาจใหญ่ซะผีดิบซะ ที่หมายเนี่ยมันคือมหาอเวจีเลย หลุมต่างๆมันก็ยังหน่อยไปสำหรับ สำหรับพลังของอัน ปีศาจใหญ่ในใจที่มันสิลากจิตแต่ละดวงลงไปเสวยไปอยู่น่ะมันก็สินำใจมันถูกใจมัน ผู้อื่นลากเข้าบ่ได้ดอกมีแต่ใจเฮาเองล่ะลากเข้าไป ถ้าผู้เพิ่นฉลาดมีปัญญาพุ่นเพิ่นก็ลากเจ้าของขึ้นพุ่นสวรรค์ชั้นพรหม จนถึงพระอริยชั้นต่างๆจนถึงหลุดพ้น นั่นล่ะผู้เพิ่นฉลาด เพิ่นฉลาดเพิ่นก็เลือกทางทางมันมีอยู่สองเส้น เส้นหนึ่งลงไปสู่มหาเวจีเส้นหนึ่งลง เส้นหนึ่ง ขึ้นไปสวรรค์นิพพาน ขึ้นไปสวรรค์ชั้นพรหมต่างๆจนถึงพระนิพพานเส้นหนึ่งเนี่ย ไปเกิดเป็นเดสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ตกนรก เป็นเปรตเป็นผีเป็นวิญญาณล่องลอย อันวิญญาณนั่นเขาตายแล้วเขาบ่รู้เขาแก้ไขบ่ได้เนาะ สัมภเวสีต่างๆ เสวยอยู่ในภพของเปรตของหยังนั่นเขาบ่รู้ แต่เวลาจิตเขาออกจากร่างแล้วเขารู้เขาก็เสียใจน้ำน้ำหลัง แต่ว่าคนที่ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้านี่คำคำสั่งสอนพระพุทธเจ้านี่มีมากมายดาษดื่น จักเพิ่นพิมพ์เป็นหนังสือออกมาจักเพิ่นอัดเทปอันหยังครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเอามาลงเต็ม แต่ว่าทุกคนก็ ส่วนมากก็บ่ได้เลือกที่สิเดินตามธรรมดอก คนทั้งโลกนี่ มีอยู่จักหมื่นล้านคนบ่ ที่สิเดินตามธรรมนี่มีถึงเปอร์เซ็นต์หนึ่งบ่ก็บ่รู้ นั่นล่ะ เพราะว่าให้ความสำคัญกับกับร่างกาย ให้ความสำคัญกับร่างกายเห็นเห็นแก่ร่างกาย บ้านก็อยากมีบ้านหลังงามๆใหญ่ๆอยู่หรูๆอยู่รถก็อยากขับรถหรูๆเงินทองก็อยากมีหลายๆเสื้อผ้าอาภรณ์ก็อยากใส่ของดีๆราคาแพงๆ เสื้อผ้าใส่บ่พอปกปิดร่างกาย ที่มันบ่อยากให้คนเห็นบ่พอยังอยากซื้อเครื่องประดับมาประดับอีก ซื้อมา จักเพชรจักทอง สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนั่นล่ะมันสั่งสมอยู่โดนมันก็เกิด ความแวววาวขึ้นมา อันแร่ทองคือกัน มันก็เกิดจากซากพืชซากสัตว์นี่ล่ะทับถมถมกันโดนมันก็มีสีมีสันต่างๆขึ้นมานั่น นั่นล่ะก็มาเป็นเครื่องประดับมาตั้งค่าขึ้นให้สูงลิ่ว พวกมีเงินกูก็ บริโภคที่ซื้อมาประดับประดา ห้อยอัน ห้อยข้อบ่พอเอามาห้อยนำแขนบางคนเอาไปห้อยนำจมูกนำหูนำหยัง ห้อยไปเบิดนำคอเท้าคอหยังผู้มีก็ซื้อใส่คอเท้าก็มีอันนี้ล่ะ มันมันมันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันเลยบ่เพียงบ่พอแล้วอาหารการอยู่การกินก็จะกินเกิน เกินความต้องการของร่างกายแล้วกินตามใจมันก็เลยความอยากมันเลยล้น พอความอยากล้นล้นแล้วมันอีหยังล่ะเกิดขึ้น มันก็คือ จิตมันก็กลายเป็นจิตเปรตจิตผีนั่นล่ะอยู่ในร่างมนุษย์แต่เสวยภพของเปรตของผี เป็นหยังอายุก็บ่ถึงอยู่แต่ละคนเกิดมาก็บ่ถึงร้อยปีผู้ร้อยปีก็มีหน่อยดอก แต่เป็นหยังบ่บ่เลือกเอา บ่เลือกที่สิเป็นพระ ให้จิตเป็นพระ ถึงเฮาสิบ่ได้ครองจีวร เฮาบ่ได้นุ่งขาวห่มขาวบ่ได้เป็นแม่ชีบ่ได้เป็นพระ เฮาสร้างจิตเฮาให้เป็นพระมันก็เฮ็ดได้ ผู้เพิ่นครองจีวรก็บ่ว่าเพิ่นสิเป็นพระของพระพุทธเจ้าเด้ เพิ่นเป็นพระสมมุติสมมุติในศาสนาเพิ่นครองจีวรเพิ่นโกนหัวโกนคิ้วนั่นเอิ้นว่าพระ เพิ่นก็ยังเป็นสมมุติของพระอยู่ แต่พระของพระพุทธเจ้านี่พระจากจิตจากใจนี่เพิ่นถึงว่าพระอริยะนี่ ถึงแม้ว่าเป็นฆราวาสถ้าปฏิบัติตามธรรมคำสอนเพิ่นก็เอิ้นพระพระได้พระอริยะ พระอริยะชั้นต่างๆสิเกิดขึ้นจากการปฏิบัติจิตปฏิบัติใจการปล่อยวางของจิตของใจการที่น้อมจิตน้อมใจเจ้าของยินดีที่สิเดินตามรอยของพระพุทธเจ้า สร้างตัวให้จิตตัวเองให้เป็นพระขึ้นมาบ่ให้เป็นเปรตเป็นผี บ่ให้เป็นยักษ์เป็นมาร ยักษ์ยักษ์นี่มันบ่ฮู้จักพอเด้ พวกยักษ์นี่บ่ฮู้จักพอ กินเท่าใดก็บ่ฮู้จักอิ่ม เป็นยักษ์ เพิ่นก็เลยเอิ้นยักษ์แต่พวกเปรตพวกผีนี่ พวกนี้สิ ถ้าจิตเป็นเปรตเป็นผีนี่ทำลายผู้อื่นได้เบิดสารพัดสร้างเรื่องปั่นป่วนขึ้นสารพัด บ่รู้เด้ว่าเจ้าของขุด ขุดทางลงไปสู่นรก นรกหลุมต่างๆก็ยังบ่พอใจยังบ่ยินดียินดีที่สิไปอยู่พุ่นน่ะมหาเวจีพุ่นน่ะ นั่นล่ะเป้าหมาย เป้าหมายของของของกิเลสแต่ละดวงที่มันมีอำนาจ คล้องอยู่ในจิตแต่ละดวง ยายจุ๋มเห็นคนทุกมื้อนี่ก็สาธุเนาะผู้เพิ่นดีก็สาธุโมทนายกไว้ แต่ส่วนมากมันก็ออกมาในรูปนั่นล่ะ รูปที่บ่เคยคำนึงถึงธรรมคำสอนที่สิเอามาดัดจิตดัดใจเจ้าของสิเอามาฆ่า มาฆ่าปีศาจใหญ่ในใจเจ้าของบ่เฮ็ดหยังคิดก็คิดคิดไปแต่ตามเรื่องของมันนั่นล่ะ เฮ็ดก็เฮ็ดไปแต่ตามเรื่องของมันแล้วเวลาเสวยก็บ่แม่นผู้อื่นเนี่ยไปเสวยก็หัวกะบาลเจ้าของนั่นล่ะตายไปแล้วก็เจ้าของนั่นล่ะร่างกายเขาก็ถิ่มไว้เป็น ซาก ธาตุ ดินธาตุน้ำก็สลายข้างโลกอยู่แต่ว่าจิตนั่นเด้ล่ะเป็นผู้ไปรับทุกข์รับเข็ญรับทุกข์รับทรมานนั่นน่ะ มันก็พอคิด ถามเจ้าของได้อยู่เด้พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าให้ใช้ปัญญาครูบาอาจารย์เพิ่นก็สอนอยู่ให้ใช้ปัญญาคิดค้นถามเบิ่ง อายุเฮาเท่าใดแล้วตอนนี้เออถ้าเฮาเกิดใหม่ๆเป็นวัยรุ่น หน้าที่ของเขาก็คือเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจหาวิชาชีพไว้เถเลี้ยงชีพเจ้าของอันนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของวัยรุ่นเขา อันซุ่มวัยใหญ่มาแล้วนี่เอา มันต้องเตรียมตัวเดินทางแล้วเด้ เตรียมตัวเดินทางแล้วเด้ มันบ่แม่นทางสิเข้าโลงเด้แต่ทางภพข้างหน้าที่เฮาสิได้ไปเสวยน่ะ บ้านใหม่ที่เฮาสิได้ไปอยู่น่ะเมืองใหม่ที่เฮาสิได้ไปอยู่น่ะ มันแม่นมหาอเวจีหรือนรกหลุมต่างๆหรือสิไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือสิไปเป็นเปรตเป็นผีเป็นวิญญาณล่องลอยอยู่สัมภเวสีนั่น อดอดอยากอยากเนี่ยมันก็มาหาหลอกหาหลอนมาขอเขากินเขาก็ว่าผีหลอกผีหยังนั่น คือสิ บ่คิดเลยติแล้วแต่กิเลสในใจสิดึงสิลากไปติ มันเฒ่าแล้ว อายุก็หลายแล้วผู้บ่หลายก็เกิดอุบัติเหตุเฮาก็เห็นอยู่ตายกันเต็ม โรคก็แฮ่งระบาดมาโรคนั่นโรคนี่ บางคนก็ จักโรคเอดส์โรค วัณโรคโรคตับโรคไตโรคอีหยังสารพัดมันเกิดเยอะแยะแล้วมันมีร่างกายมันก็มีโรคโผล่มานั่นล่ะ เมื่อตายก็บ่มีไผรู้คันบ่มีรู้นี่แต่ความตายมันแน่นอนเฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องหันมาคิด ถ้าเฮาบ่มีพระพุทธเจ้าเฮาอยู่ในศาสนาอื่นนี่ก็ยัง ยังเฮายังบ่ได้ยินทางเพิ่นบอกบ่ได้ยินธรรมคำสอนก็ยังอีกเรื่องนึงเด้ จังพระเยซูนี่เพิ่นบอกให้ฮักกันสามัคคีกันมีเมตตาต่อกัน อันนั้นเพิ่นก็สอนในระดับหนึ่ง จังศาสนาอิสลามเพิ่นก็สอนในระดับหนึ่งแต่พระพุทธเจ้าเฮานี่บอกทางเฮานี่ บ่แม่นแค่ขึ้นสวรรค์เด้ บ่แม่นไปแค่ชั้นพรหมพรหมเด้ ไปถึงท่านท้าวมหาพรหมไปจนถึงพระนิพพานพุ่นน่ะ เพิ่นบอกเฮานั่นน่ะ บัดนี้เฮาโชคดีส่ำใดเกิดขึ้นมาได้มาเจอศาสนาพุทธได้มาเจอธรรมคำสอนแล้วก็ยังเป็นภพมนุษย์อีกบ่แม่นสัตว์ ถ้าเป็นสัตว์นี่ยังยังบ่สามารถสิได้ยินธรรมคำสอนแล้วก็บ่ปฏิบัติได้อันนี้ภพมนุษย์นี่มันเลือกได้อะ เลือกได้เลย อยากไปสวรรค์ก็เลือกเฮ็ดให้เจ้าของได้ไปสวรรค์ได้อยากไปอยู่ชั้นพรหมก็เลือกให้เจ้าของไปอยู่ชั้นพรหมได้ อยากเป็นพระอริยะชั้นต่างๆก็เลือกได้ จนถึงพระนิพพาน ผู้มีปัญญาผู้เพิ่นเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเพิ่นก็ไปถึงได้ ภพมนุษย์เท่านี้เฮ็ดได้ บัดนี้เกิดมาเป็นมนุษย์แต่สิ่งที่สั่งสม ให้ปีศาจใหญ่ในใจลากไปเนี่ย ก็ยินดีที่สิเป็นผีตั้งแต่บ่ทันตายนี่ ร่างกายภายนอกเป็นมนุษย์ เป็นรูปร่างกายของมนุษย์แต่จิตนั่นเป็นผี จิตเป็นผีเป็นเปรตเป็นปีศาจใหญ่เป็นยักษ์เป็นมาร ให้มันลากลงไปหลุมต่างๆผ่านลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนที่สุดของความปรารถนา ที่มันผลักดันอยู่หั่นก็คือมหาอเวจีนั่น สร้าง เล็กสร้างน้อยสร้างจนเป็นความเคยชินสร้างความผิด สร้างให้เกิดความกระทบกระเทือนสร้างความปั่นป่วนขึ้น มันบ่แม่นผู้อื่นได้สิไปเสวย ก็แม่นหัวใจเจ้าของนั่นล่ะร่างกายก็ถิ่มไว้ข้างโลกล่ะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเขาเผาก็เป็นเถ้าเป็นถ่านน้ำก็สลายไปนำดิน ธาตุลมก็เป็นอากาศไป แต่หัวใจนี่เด้ใจเจ้าของจิตเจ้าของนี่เป็นผู้สิไปรับทุกข์รับยาก โอ้ย ยายจุ๋มก็ สลดใจ หลายสิ่งหลายอย่างก็ เลยเว้าให้หมู่ให้เพื่อนฟังก็คือจั่งเว้ากันปรารภกันให้กันฟังเนาะอย่าสุไป ว่า ยายจุ๋มเว้าอั่น แฮ่งทุกข์แฮ่งยากอยู่ก็จะสุมาหาเว้าแต่เรื่องจั่งซี้หลายก็ขอโทษขออภัยเด้อแต่ยายจุ๋ม อยากให้ทุกคนตื่นโตอยากให้ทุกคนตื่นโตคิดว่า ถ้าบ้านใหม่ที่เฮาสิไปนี่ทางที่เฮาสิเดินไปเฮาสิได้ไปอยู่บ้านใหม่เฮานี่ต้องบ่แม่นนรกหลุมต่างๆต้องบ่แม่นภพของสัตว์เดรัจฉาน สวรรค์ชั้นใดเฮาสิไปอยู่เฮาต้องหมายสูง ทางโลกเขายังสอนกันให้สู้ ให้มีความหวังให้มีความฝันฝันให้ไกลไปให้ถึงเขาสอนกันทางโลก อันนี้เฮาทางธรรมเฮาก็สอนกันเฮาก็บอกกันคุยกันพี่น้องเฮา ฝันให้ไกลไปให้ถึงคือเขาว่าคือทางโลกเขาสอนกัน ให้สู้เขาว่า ให้มีกำลังใจให้สู้ฝันให้ไกลไปให้ถึง อืมซุ่มเขาแข่งกันประกวดกันสิเป็นดาราเป็นนางงามเป็นอีหยังเขาให้ฝัน ฝันให้ไกลไปให้ถึง ประกวดร้องพงร้องเพลงหยังเขาเฮ็ด เขาเขียนไว้ฝันให้ไกลไปให้ถึงอันนี้เฮากับ ฝันให้ไกล เมื่อจิตเฮาออกจากร่างแล้วเฮาก็ฝันให้ไกลว่าเฮาสิไปอยู่สวรรค์ชั้นใดหรือเฮาสิไปพาจิตพาใจเฮาไปพักอยู่ชั้นพรหมอายุยาวนานพักอยู่เสวยสุขอยู่พุ่นพักเศร้าเมื่อยซะก่อน หรือเฮาสิเดินตามธรรมของพุทธเจ้าเนี่ย จนได้พระอริยชั้นต่างๆจนถึงบ่กลับมาเกิดมาตายเอา มื้อนี้ก็ยายจุ๋มก็ฝากให้จิตให้ใจทุกคน อย่าอย่าไปฝันถึงนรกหลุมต่างๆอย่าไปฝันถึงภพสัตว์เดรัจฉานฝันถึงมหาเวจีอย่าให้มันลากเข้าไป ให้ฝันฝันให้ตามรอยพุทธเจ้าไปไปให้ถึง ฝันให้ไกลไปให้ถึงคือทางโลกเขาบอกกันอันนี้เฮาก็เอาหมุดหมายของเฮาตามธรรมคำสอนพุทธเจ้าสาธุ